สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่ DRK Beauty Clinic นะคะโดยที่วันนี้เนี่ยพิมพ์จะมาเสริมจมูกแล้วนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้มีโอกาสอ่านบล็อกกันไปนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้มีโอกาสอ่านนะคะพิมพ์จะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ info box ด้านล่าง ในวันนี้เนี่ยนะคะพิมพ์ก็ได้รับเกียรตินะคะ ที่จะได้มาสัมภาษณ์นะคะ คุณหมอกลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะคะ ซึ่งจะเป็นศัลยแพทย์ที่จะช่วยกรุณาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ทำการเสริมจมูกให้พิมพ์ในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะวันนี้นะคะคำถามที่หลาย
สวัสดีครับป้าพิมครับ
ๆ ท่านเนี่ยอยากจะทราบ เกี่ยวกับเรื่องการเสริมจมูกก็คือว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นเคสทั่วไปไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเกิดว่าเคยฉีดฟิลเลอร์กันมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ เราจะต้องทำยังไงมันแตกต่างกันกับเคสปกติของคนที่แบบว่ามาจมูกเอี่ยม ๆ เลยยังไงบ้างคะ
อันแรกเลยเนี่ยคือเวลาเราดูคนไข้เนี่ย
ค่ะ
จมูกที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยมันไม่ใช่ทรงจริงๆของเขาถูกต้องไหมฮะมันก็ถูกฟิลเลอร์เติมมาหมดแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามแรกที่ผมจะถามเลยคือฉีดกับใคร
อ่า
ฟิลเลอร์อะไรนะครับผมต้องรู้ว่า product ที่ใช้มันเป็นตัวไหน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องให้เครดิตของคลินิกดีๆหลายๆที่นะครับซึ่งเขาใช้ product ที่ดีจนเราถามชื่อแล้วก็จะรู้แล้วเขาใช้อะไรนะครับก็พอเราทราบ
ค่ะ
product แล้วเนี่ยเราจะประเมินให้คร่าวๆว่า ประมาณเมื่อไหร่นะครับที่ฟิลเลอร์จะสลายตัวไปนะครับ
โอ้โฮถ้าอย่างงี้บางท่านก็ต้องรอนานเลยสิคะคุณหมอ เพราะว่าฟิลเลอร์บางตัวมันคงตัวพอสมควร
ก็ใช่ฮะ โอ้บางตัวนี่ไม่สลายเลยนะครับฉีดมา3ปี5ปีนะครับหรือบางท่านนี่ หมอกระเป๋าแปลเป็นไทยคือหมอเถื่อนนั่นเองฉีดไว้อย่างเงี้ยก็จบข่าวแล้วมัน
หมอเถื่อนค่ะ อ๋อ
คงต้องขูดออกหรืออะไรก็ว่าไปซึ่งเรื่องใหญ่
ก็คือถ้าเป็นเคสที่เป็นอะไรที่มันไม่สลาย ก็คือต้องขูดเท่านั้น
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเภทสลายได้ก็คือสามารถจะฉีดสลายหรือไม่ฉีดสลายก็ได้เหรอคะ
ใช่ครับคือถ้าไม่ฉีดสลายก็อาจจะต้องรอนานหน่อยนึงนะครับแต่ได้ข่าวคนไข้ผมคนนี้นี่อยากสวยไว
ค่ะ ฉีดมาแล้วค่ะ ฉีดสลาย
<laughs> อยากสวยไว
แต่ว่าก็ต้องรอนานพอสมควรตามที่คุณหมอบอกคือว่าหลังจากฉีดสลายแล้วก็ต้องรอ
ใช่ฮะ
6-8 สัปดาห์ก่อนที่จะมาทำ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ระยะเวลาการรอคอยนี่เพื่ออะไรเหรอคะคุณหมอ
การฉีดสลายเนี่ยยังไงก็จะมีการอักเสบเล็กๆน้อยๆโดยธรรมชาติมันจะกำจัดไอสารแปลกปลอมทิ้งไปนะครับก็ให้เวลาร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอประมาณสัก 6-8 สัปดาห์ก็เป็นเวลาที่ดีที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
รวมไปถึงมันจะช่วยแบบร่างกายมันก็จะสลายเองในส่วนที่บางทีมันยังเหลืออยู่นิดหน่อยอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ฉีดสลายล่ะคะคุณหมอมันจะมีข้อเสียอะไรเมื่อเปรียบเทียบกับการฉีดสลาย
ข้อเสียคือทรงจมูกที่ได้หลังทำทันทีข้อแรกเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้ทรงที่คนไข้ต้องการ
ค่ะ
100% ทันที
อืม
เพราะมันก็มีฟิลเลอร์อยู่นะครับอันที่2คือฟิลเลอร์ที่เหลืออยู่เมื่อเราใส่ซิลิโคน
ค่ะ
หรือวัสดุที่เสริมเข้าไปข้างใต้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณหมอที่เขาฉีดฟิลเลอร์ไว้กระจายตัวได้ไม่ค่อยดีเนี่ยเวลามันมีมวลสูงขึ้นมาเนี่ยอาจจะเห็นเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำหรือความไม่
ค่ะ อ๋อ
ราบรื่นของทรงซิลิโคนของจมูก
ก็คือมันจะดูแบบว่าเป็น
ได้นิดนึงได้ครับ
อย่างนี้นิดนึงแล้วก็รวมไปถึงว่ามันสูงเกินจริง
ใช่ครับซึ่งคนไข้ก็จะ ไม่สบายใจจะค่อนข้างนอยนิดนึงนะครับแต่พอผ่านเวลาไปพอสมควรแล้วก็เข้าที่ก็เรียบร้อยดีไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืมค่ะ โอเค
แต่ส่วนใหญ่คนไข้อยากมาทำก็อยากจะสวยเลยใช่ไหมฮะเนาะ
ใช่
อันนี้เราเข้าใจได้นะครับก็เลยแนะนำให้ป้าพิมพ์นะครับไปฉีดสลายฟิลเลอร์ให้เรียบร้อยก่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาเจอกันในวันนี้ซึ่ง นี่คือตัวจริงหน้าจริงเลยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือสดมากคือไม่แต่งหน้ามาเลยคุณหมอจะได้เห็นเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวบล็อกตามาหรืออะไรมาปรากฏคุณหมอแบบเอ๊ะอันนี้ของจริงป่ะเวลาเสริมเดี๋ยวมันจะ
สดเลย
เกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียก feature ของใบหน้าของเราด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วค่ะในเมื่อต้องดู
ใช่ครับ
feature ของใบหน้าอยากจะทราบว่า เราจะทราบได้อย่างไรคะในฐานะคนไข้เนี่ยว่าจมูกที่เราจะได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นทรงไหนหน้าตายังไงสูงแค่ไหนหยดน้ำเห็นใครก็พูดกันหยดน้ำอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเชิดต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเราจะรู้ได้ยังไงคือคุณหมอจะวาดรูปให้ดูหรือจะอะไรยังไงบ้างคะ
อือฮึ อันนึงผมบอกเลยปัจจัยร่วมเนี่ยคือความงามของคนแต่ละคนมองไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเช่นเดียวกับแพทย์เราอาจจะเรียนตำรามาเล่มเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องสวยงามเนี่ยมันเป็นเรื่องของ จิตใต้สำนึกมาแล้วนะครับว่าเราถูกสร้างจินตนาการความสวยของเราเนี่ยคือยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนไข้เวลาคุยกับแพทย์เนี่ยก็คือเราต้องจูนให้ได้ว่าสิ่งที่มอง ว่าสวยของคุณหมอกับของเราเนี่ยมันตรงกันไหม
อืมค่ะ
อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยหน้าคนไข้เนี่ยเขาชอบทรงแบบไหนนะครับอยากทรงป้าพิมพ์อยากได้ทรงแบบฝรั่งจ๋า
อ่า โอ้
แองเจลิน่าโจลี่ หรือดาราฝรั่งเลยอย่างเงี้ย
<laughs> แบบเป็นสันคมเป๊ะอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ อันนี้มันอาจจะไม่เหมาะนะครับทรงแบบนั้นอาจจะเหมาะสำหรับคนที่หน้าทรงยาวเบ้าตาลึกๆนะครับแล้วก็มีเนื้อจมูกพอสมควรเนี่ยใส่แบบฝรั่งจ๋าได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าแนวแบบเอเชีย หมวยนิดๆตี๋หน่อยๆอะไรเงี้ยหรือว่าคนทางเอเชียหน้าแบบออกไปทางจีนนิดๆเนี่ยผมว่าทรงแบบเกาหลีจะสวย
ค่ะ อืม
define หรือคำจำกัดความของทรงเกาหลีคือ จริงๆเขาจะไม่ได้เสริมด้านบนเยอะเท่าไหร่อย่างของน้องพิมพ์เนี่ย ป้าพิมพ์เนี่ยเสริมข้างบนเนี่ยไม่ควรจะสูงเพราะสูงปั๊บหน้ามันจะดุเลย นะครับแล้วก็หน้ากรอบของหน้าของป้าพิมพ์เนี่ยเป็นกระดูกนิดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ให้ทรง ข้างบนออกมาหน่อยนึงนะครับตรงสันจมูกนะครับแล้วตรงปลายเนี่ยให้มันออกมานิดนึงพุ่งมาหน่อยนึงแต่ไม่ถึงกับหยดน้ำมากผมว่าแค่เนี้ย
ค่ะ
เหลือใช้แล้วครับเหลือกินเหลือใช้พอแล้วหน้าก็จะ
อืม
soft ขึ้นเยอะ
ก็คือเรียกว่าต้องดูโครงหน้าเดิมด้วยไม่ใช่แบบเห็นแบบจมูกอ้ำก็อยากได้จมูกอ้ำแต่หน้าเราไม่ได้โครงไม่ได้ก็ไม่ควรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจมูกปีกบานจมูกสั้นแล้วจะเอาแบบทรงคุณอ้ำเนี่ยคงไม่ได้นะครับ
ก็คือต้องให้คุณหมอเป็นคนช่วยออกแบบให้แต่ในแต่ละเคสจะดีกว่านะคะแล้วคุณหมอคะมาถึงเรื่องของวัสดุที่ใช้กันบ้างนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราเปิดในเว็บไซต์หรืออ่านตามสื่อต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยคือมันมีวัสดุแบบไหนอย่างไรบ้างคะที่อยู่ในตลาดที่เขาใช้กันนะคะ
ใช่ครับ อือฮึ เอาหลักง่ายๆคือวัสดุที่ใช้เสริมจมูกเนี่ยนะครับแบ่งง่ายๆคือใช้เนื้อเยื่อคนไข้เองหรือใช้เป็นวัสดุสังเคราะห์จากภายนอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆโดยหลักการเนี่ยในการศัลยกรรมเสริมสวยเนี่ย ที่นิยมจริงๆเป็นสิ่งที่เป็นวัสดุสังเคราะห์ นะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นกลุ่มพวกซิลิโคนพวกกอร์เท็กซ์หรืออะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
ซิลิโคนก็จะมีหลายเกรด
ค่ะ
สิ่งที่นิยมที่สุดที่ใช้ในการเสริมจมูกในบ้านเรานะครับก็คือเรื่องของใช้ซิลิโคน
ค่ะ
ด้วยความง่ายของมันตรงที่ว่ามันเหลา ใส่ไว้ในร่างกายจบแล้วร่างกายก็ไม่มีปฏิกิริยาอันดับ2 ที่เขาใช้ก็มีกอร์เท็กซ์แต่ก็เป็นความยากตรงที่ว่ากอร์เท็กซ์มันจะพรุนเหมือนฟองน้ำ
ค่ะ
ข้อดีคือมันก็อยู่ตัวแต่ว่ามัน เวลามีปัญหามันแก้ไขยาก ส่วนที่หลายๆท่านอาจจะได้ยินว่าเอาซี่โครงมาใส่หรืออะไรมาใส่ก็ตามเนี่ยนะครับเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ ถ้าเพื่อเสริมสวยใช้กระดูกซี่โครงเนี่ยผมว่ามันอาจจะเยอะไปหน่อยจริง
มันดูต้องเจ็บหลายจุดไปนิดนึงอะนะ
ใช่ครับงั้น ส่วนใหญ่ที่ผมได้ร่ำเรียนมานะครับก็คือถ้าเราจะใช้ขนาดนี้ส่วนใหญ่เป็นเคสอุบัติเหตุ
อ๋อ
หรือเคสที่มีความพิการแต่กำเนิดที่มันต้องทำเยอะๆอยู่แล้วนะครับงั้นการใช้กระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยอาจจะเหมาะสมกว่านะครับก็คงดูเป็นรายๆไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่าใช้กระดูกซี่โครงเสริมจมูกผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่ามันก็ต้องชั่งใจระหว่างข้อดีกับข้อด้อย
ค่ะ อืม
ของแต่ละอย่างเพราะทุกวิธีมันมีจุดอ่อนในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ โอเคแล้วกรณีใช้กระดูกหลังหูเนี่ยค่ะคุณหมอเคสไหนที่จำเป็นเราจะรู้เองได้เลยไหมว่าต้องใช้หรือไม่ต้องใช้อย่างไรคะ
แบ่งง่ายๆเป็น2ส่วนคือส่วนหนึ่งก็คือความต้องการของคนไข้
ค่ะ
ทรงแบบอาจจะต้องการแบบเยอะนิดนึง แล้วบังเอิญเนื้อจมูกน้อยอย่างเงี้ยอาจต้องใช้วัสดุอื่นช่วยในที่นิยมก็คือใช้กระดูกหลังหูช่วย
ค่ะ อืม
บางคนก็ใช้กระดูกในโพรงจมูกช่วยบางคนก็ใช้บางส่วนก็กระดูกซี่โครงมาช่วยเสริม
ค่ะ
คือกระดูกอ่อนนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเอามาจากแหล่งไหนเท่านั้นเอง
คือถ้าเกิดเรามีเนื้อตรงช่วงเนี้ยคือแบบค่อนข้างน้อยเป็นคนที่มันจมูกแบบเขาเรียกว่าจุ๋มจิ๋ม
ใช่แล้วต้องการทรงนิดนึง
ตั้งแต่แรกมัน พุ่งๆ
นิดนึงอะไรเงี้ยก็ใช้อะไรไปขวางไว้หน่อยระหว่างซิลิโคนกับ
ตรงช่วงนี้ใช่ไหมคะตรงช่วงปลาย
ปลายจมูกไม่งั้นเดี๋ยวมันโอกาสทะลุมันก็เยอะขึ้นแต่การใส่กระดูกอ่อนก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ทะลุนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็ต้องอยู่ที่ทรงซิลิโคนด้วยว่ามันต้องไม่โอเวอร์เกินไป
อืมโอเคได้ค่ะคุณหมอคะทีนี้อยากจะเห็นตัวอย่างของซิลิโคนได้ไหมคะว่าหน้าตายังไงแล้วเวลาคุณหมอเหลาของที่นี่ใช้ยังไงอันที่จะใส่พิมพ์แล้วกันเราเป็นหน้าตายังไงคะ
เช่นกัน อือฮึ โอเค โอเค อันนี้ไม่ใช่ของคุณพิมพ์นะครับของคุณพิมพ์นี่อยู่ในหม้อนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างซิลิโคนที่เราใช้นะครับ
ค่ะ
ก็ของทาง DRK เนี่ยเราจะใช้เป็นซิลิโคนที่เหลาเองทั้งหมด นะครับขึ้นรูปเองก็คือว่าซิลิโคนชิ้น เนี่ยของคุณพิมพ์ป้าพิมพ์เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นของเราคนเดียวกว้างยาวสูงเป็นของคุณพิมพ์คนเดียว
อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
มันก็จะดีกว่าซิลิโคนสำเร็จรูปตรงที่ว่า ซิลิโคนสำเร็จรูปมันไม่สามารถตอบทุกโจทย์ได้ ในแบบซิลิโคนซึ่งมีไม่กี่แบบ ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งความต้องการของคนไข้อย่างเช่นเน้นปลายลดสันหรืออะไรก็ตามความยาวของช่วงจมูกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะจากที่พิมจับตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นซิลิโคนที่เหมือนกับยางลบเลยค่ะคือมันจะนุ่มมาก
ใช่ครับ เป็นยางลบที่แพงมากเลยนะเนี่ย
เป็นยางลบที่แพงมากใช่มันค่อนข้างนุ่มมากเลยก็เลย เวลาที่เห็นคนอื่นเขาใส่กันบางท่านพิมเห็นเขาแบบสามารถที่จะจับตรงปลายแบบขยับขยับได้นั่นเป็นก็คือแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> อ๋อฮะ มันจะนิ่มกว่านี้อีกนะครับคือซิลิโคนจะมีค่าวัดความแข็งเขาเรียก durometer นะครับมีตั้งแต่10
ค่ะ
20 40 50
ค่ะ
ที่ผมใช้เนี่ยที่เนี่ยประมาณ 40 ถึง 50 ก็คือจะแข็งนิดนึงแต่พอเราเหลาได้ทรงมันก็จะไม่ได้แข็งมาก
เพราะมันจะบางลงใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ส่วนตัวที่ไม่ใช้ตัวนิ่มมากๆเพราะว่าที่ผมค้นพบความจริงก็คือว่าทรง
ค่ะ
พอมันนิ่มมากมันก็เหมือนเยลลี่เหมือนวุ้นนะครับมันไม่สามารถ
ค่ะ
support หรือ ทำให้ปลายมันพุ่งได้เท่าที่ควรมันก็จะลงแหนบๆมันก็ไม่สวย
อา อ๋อมันก็จะไม่ค่อยแบบเชิดขึ้นอย่างนี้อ๋อคือทรงจะไม่อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับนั้น ใช่ครับแล้วคนไข้
ค่ะ
คาดหวังเรื่องทรงมากกว่าความนิ่ม
จริง <laughs> จริง
จริงไหมฮะ มันจะนิ่มแค่ไหนแต่ถ้าทรงไม่สวยก็ไม่มีความหมาย
ถูกต้องเห็นด้วยค่ะโอเคแล้วทีนี้คุณหมอคะ
นะครับ
สิ่งหนึ่งที่พิมพ์เองก็เป็นคำถามในใจเหมือนกันนะคะคือว่าการเสริมจมูกแต่ละครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะอยู่กับเราไปได้นานแค่ไหนเพราะพิมพ์เห็นมีเพื่อนพิมพ์บางคนแล้วนะคะที่เสริมตั้งแต่ประมาณ10 ปีที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยคือต้องไปแก้ทำใหม่แล้วอะ
อือฮึ อือฮึ
พิมก็เลยเอ๊ะแล้วอย่างนี้ของเราจะอยู่ไปได้สัก
อีกน้ำใช่ไหม
นานแค่ไหนใช่ค่ะ
โอเคซิลิโคนที่ทาง DRK เราใช้เนี่ยอยากให้สบายใจได้คือเราใช้เป็นแบบของอเมริกานะครับ
ค่ะ
ของอเมริกาแปลว่าอะไรแปลว่าเขาผ่านอย.ของอเมริกานะครับว่าส่วนตัวอย.ของอเมริกาเนี่ยผมค่อนข้างสบายใจเพราะว่าเขาจะมีกระบวนการในการพิสูจน์
ค่ะ
นะครับ ยาหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์รวมทั้งซิลิโคนเนี่ยมาอย่างเข้มงวด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความสบายใจเราสบายใจสูงสุดนะครับแล้วก็เราใช้มันมานานมาก
อืม
ส่วนซิลิโคนประเทศอื่นๆแถวเอเชียเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าดีไหมดีนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ต่างจากซิลิโคนอเมริกามาก
ค่ะ
แล้วก็ ผ่านอย.อเมริกาหรือเปล่าอันนี้มันยัง question mark นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตัว
อืม
ถ้าคนไข้เหมือนญาติเราเราก็เอาตัวที่ชัวร์ที่สุดอะ
ดีที่สุด
เราก็ใส่ตัวนี้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ที่จะตอบปัญหาป้าพิมพ์ก็คือว่าในระยะยาว10ปี20ปีต้องเปลี่ยนไหมซิลิโคนเนี่ยถ้ามันอยู่ได้ด้วยตัวมันเองไม่มีปัญหาอะไรก็คงไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่จุดอ่อนของซิลิโคนมีข้อหนึ่งก็คือว่าตัวมันเองเนี่ย
ค่ะ
มันจะถูกห่อด้วยแคปซูล เป็นเปลือกหุ้มใช่ไหมครับ เปลือกหุ้ม
อ๋อแล้วยังเปลือกหุ้มด้วยอีกค่ะ
มันมีเปลือกหุ้มคือร่างกายจะสร้างเปลือกหุ้มมันไว้เขาเรียกแคปซูล
อ๋อร่างกายเราสร้างเองค่ะ
จะสร้างเปลือกหุ้มไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปลือกหุ้มมันหุ้มอยู่แค่นี้เฉยๆก็จบไม่มีอะไรแต่ถ้าเปลือกหุ้มนี้หุ้มในซิลิโคนที่อาจจะมี
ค่ะ
ปฏิกิริยาต่อร่างกายเป็นครั้งคราวเนี่ยอาจจะทำให้เกิดหินปูนมาเกาะหรือแม้กระทั่งซิลิโคน ถูกรัดด้วยพังผืดรอบตัวมันเองทำให้เห็นเป็นขอบเป็นสันเหมือนที่เราเคยเห็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าแบบเนี้ยมันคงต้องแก้
อ๋อ
นะครับแต่ก็มีหลายรายนะครับ ส่วนใหญ่ด้วยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อยู่กันชั่วลูกชั่วหลานได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังเรื่องซิลิโคน
ค่ะสำหรับกระบวนการในการทำจมูกของที่ DRK เนี่ยค่ะคุณหมออย่างเคสของพิมพ์เลยแล้วกันเราใช้เวลาในห้องผ่าตัดกันประมาณ
ก็ ทำจริงๆแป๊บเดียวนะฮะไม่นานเพราะว่า
ค่ะ
อย่างเคสคุณพิมพ์เนี่ยซิลิโคนมันถูกนึ่งฆ่าเชื้อหมดแล้ว นะครับ
ค่ะ
ก็แค่ขั้นตอนเอาง่ายๆเลยครับก็คือ1ทำความสะอาด2ทำให้ชา3ใส่ซิลิโคนที่เราวางแผนไปหมดแล้วเนี่ยใส่เข้าไปถ้ามันตรงตามแผนปั๊บ
ค่ะ
ปิดแผล
อา
ดูสังเกตอาการแป๊บหนึ่งสัก 15-20 นาทีกลับบ้าน
ค่ะอุ๊ยเร็วมากเลยนะคะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าทำความสะอาด ยาชา
ยาชา
ก็คือเพราะนั้นกรณีของพิมก็คือจะเป็นการใช้ฉีดยาชาจะไม่ได้ทำให้หลับหรือสลบอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะฉีดยาชาเอาฉีดตรงจุดไหนบ้างคะคุณหมอช่วยบอกนิดหนึ่งเพราะเราอาจจะแบบไม่ได้ให้เห็นภาพ
ครับผม ได้ก็ ฉีดตรงตำแหน่งนี้นะครับ ใต้โหนกแก้มตรงนี้เพราะมันจะมีเส้นประสาทมาเลี้ยงแถวๆฐานจมูกแถวปีกแล้วก็ฉีดแถวๆรอบนี้แต่เทคนิคการทำฉีดยาชาเนี่ยมันก็เหมือนศิลปะการชงชาครับมันมีวิธีที่ทำให้คนไข้ไม่เจ็บเลย
ค่ะ จริงเหรอคะ
จริงครับ
เพราะว่าอันนี้คือแบบเป็นจินตนาการมีคนบอกว่าเวลาฉีดยาชาทำจมูกเนี่ยเขาเหมือนกับฉีดจากตรงเหงือกเปิด
อ่าฮะ
เข้าไปใช่ไหมคะก็เลยบอกตายแล้วเหรอเหมือนมาทำฟันเลยอ๋อ
ไม่เจ็บครับมันมีวิธีแล้วก็
ค่ะ
ในเคสที่เราใช้ยานอนหลับ ฉีดเข้าเส้นเนี่ยคนไข้บอกแล้วว่าฉีดแทงน้ำเกลือเจ็บกว่าฉีดยาชาที่หน้า
ค่ะ อ๋อ
ท่านอยากให้สบายใจได้นะครับ
ค่ะ มีคนบอกพิมพ์ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ใช้การฉีดยาชาเนี่ยนะคะหลังจากที่คุณหมอเสียบตัวซิลิโคนเข้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอากระจกมาส่องแล้วดูได้เลยนั่นคือสิ่งที่เราจะได้หลังจากที่หายแล้วเลย
ข้อดีของการใช้ยาชาอย่างเดียวเนี่ยคือคนไข้มีสติเต็มร้อยถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถให้คนไข้ร่วมตัดสินกับเราได้เลยก่อนปิดแผล
โอเคไหมส่องเลย
สวยไหมอะไรเงี้ยคือคนไข้ก็เป็นคนช่วยเราปิดงานซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะมันตัดสินใจร่วมกันตลอดเส้นทาง
ซูมไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมเรียกว่า <laughs> ได้รับรู้จะได้ยินได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอตลอด
คุยตลอด
ตลอดเลยนะคะ โอเคแล้วหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะคุณหมอยาชามันจะยังคงชาไปนานอีกสักประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณสักเกือบ2 ชั่วโมง
หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มรู้สึกตึงๆหน่วง
ส่วนใหญ่ตึงๆหนุ่มๆนิดหน่อยเรื่องปวดเจ็บเนี่ยน้อย
ๆค่ะ
น้อยมากๆนะครับอยากให้สบายใจจากเรื่องพวกนี้ได้เลย
ค่ะ แล้วเห็นบอกว่าของคุณหมอเนี่ยจะมีการใส่ท่อเดรนอะไรอย่างนี้ด้วย
ผมส่วนใหญ่หลังๆก็จะใส่ไว้นะครับเพราะต้องการผลลัพธ์ที่แน่นอน
เพื่ออะไรคะคุณหมอมันจะไม่บวมหรือมันจะไม่มีเลือดคั่งอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
แผลผ่าตัดทุกรายมันมีเลือดออกอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแล้วก็ด้วยเทคนิคเราจะคุมเลือดให้มันไม่ออกยังไงก็ตามแต่ด้วยยาชามันมีฤทธิ์ทำให้เส้นเลือดหด
ค่ะ ค่ะ
ณเวลาที่เราทำงานเนี่ยเลือดก็ไม่ออก
ค่ะ
แต่พอยาชาหมดฤทธิ์นะครับมันอาจจะมีเลือดซึมออกมาได้
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่าเลือดพวกนี้แหละมันทำให้คนไข้มีอาการบวมหรือเขียวได้นาน
อ๋อค่ะ
งั้นในบางรายนะครับผมก็จะประเมินเป็นบางรายก็จะใส่ท่อระบายไว้
ค่ะ
เล็กน้อยโดยเฉพาะเคสที่แก้ส่วนใหญ่ผมก็จะใส่ไว้หมด
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ได้ก็คือว่าคนไข้มันก็จะยุบบวมได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับพักฟื้นก็ใช้เวลาน้อยลง
อืม
ก็อาจจะรำคาญหน่อยตรงที่มันมีสาย
มีค่ะ
ระยางนิดหน่อยแต่มันเส้นเล็กๆครับนิดเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คือพอสมมุติพิมพ์ทำเสร็จวันนี้ปุ๊บพิมพ์ก็มาให้คุณหมอเอาเจ้าเดรนออกในวัน
พรุ่งนี้มะรืนนี้ซึ่งก็เดี๋ยวดูเป็นกรณีไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ต้องมาตัดไหม
ตัดไหมผมก็จะตัดช้าหน่อย
ต้องมีการตัดไหม
นะครับ
2 สัปดาห์อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เกิน 2 สัปดาห์เราก็จัดการให้เรียบร้อย
อ๋อก็คือมาดูกันว่าเป็นอย่างไรยังไงบ้างใช่ไหม
ใช่ กุศโลบายคือสมัยก่อนผมก็ใช้ไหมละลายนะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าหลังๆเนี่ยคนไข้สวยแล้วมันไหมละลายอ่ะเขาไม่มาหาเรานี่
ใช่ไม่กลับมาแล้ว <laughs> ไปแล้ว
เพราะถ้ามีปัญหาก็มาหาเราอยู่แล้วแหละแต่ว่าหลายๆรายเราก็คือคนไข้ก็ต้องเข้าใจหมอด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราทำเสร็จปั๊บเนี่ยเรารู้เคสนี้สวยอะแต่หนูสวยแล้วหนูไม่มาหาหมอเลยรู้ไหมหมอก็อยากได้รูปด้วย
ไม่มาให้แบบไม่มาให้เห็นแบบ
อืม
follow up เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อแล้วมันการใช้ไหมที่ไม่ละลายมันดีกว่าด้วยไหมคะ
อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนตัวผมชอบไหมที่ไม่ละลายนะครับเพราะว่าการละลายเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาของเนื้อเยื่อรอบๆไหม
ค่ะ
อาจจะมีพังผืดหรืออะไรมากขึ้นนิดนึงนะครับมันส่วนตัวผมชอบไหมตัดมากกว่า
อ๋อ โอเค
นะครับ
ได้ค่ะคุณหมอคะแล้วการดูแลตัวเองหลังจากที่กลับไปบ้านแล้วเนี่ยค่ะคืออย่างวันนี้พอพิมพ์เสร็จปุ๊บยาชาเริ่มอะไรพิมพ์ก็โอเคเรียกรถมารับแล้วพิมพ์ต้องประคบอะไรไหมต้องกินยาอะไรไหมยังไงบ้างคะ
หนึ่งยากินตามสั่งนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติเน้นประคบน้ำแข็งนอนหมอนสูงนะครับ
ค่ะ ประคบน้ำแข็ง
ซื้อหนังซีรีส์มาดูได้เลย
อันนี้เตรียม
อันนี้เตรียมมาแล้วเนาะ
เรียบร้อยค่ะพร้อมค่ะ
อาหารสำเร็จรูปถ้ามีคู่ก็ให้คู่ดูแลถ้าไม่มีก็เนี่ย
ค่ะ
แวะซื้อแช่ตู้เย็นไมโครเวฟใช่แล้วครับดูแลตัวเองง่ายๆแบบประมาณนี้ก็พอแล้วครับ
เก็บไว้ก่อนเลยค่ะ ค่ะ ก็คือใช้ประคบตรงช่วงตรงนี้
หน้าผาก หัวตารอบๆจมูกแถวนี้ได้
ค่ะ ก็คือประคบเย็นเป็นการประคบเย็นอย่างเดียวน้ำแข็ง
น้ำแข็งเลยช่วงแรก 24 ถึง 48 ชั่วโมงแรกผมอยากให้ได้เป็นน้ำแข็ง
เป็นน้ำแข็งเลย
มันเย็นจัดแล้วมันจะผลจะดีมาก
อ๋อค่ะได้
นะครับ ไอ้เรื่องบวมมันมีอยู่แล้วนะครับนะมันผ่าตัดนะมันคงไม่ได้ถอนฟันยังหน้ายังบวมนิดหน่อยเลยใช่ไหม
ค่ะ ต้องบวมเลย <laughs> ใช่ค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างนี้เนี่ยกว่าที่เราจะแบบเห็นว่ามันลงตัวจริงๆลงตัวจริงๆเหมือนกับตอนที่เราเสียบแท่งกันปุ๊บตอนที่อยู่ในห้องเราส่องกระจกดูแล้วเราตกลงกันเนี่ยว่าเอ้ยอันนี้โอเคแล้วนะพิมพ์ต้องรอประมาณนานแค่ไหนคะ
จริงๆ1-2 สัปดาห์เนี่ยคนไข้จะเห็นภาพรวมโดยประมาณสัก 70-80% แล้วนะครับเอาเป็นแห้งสนิท
ค่ะ
ดูแบบ ไม่มีใครรู้เนี่ยผมก็ประมาณสัก6 อาทิตย์ถึง8 เดือน8 สัปดาห์ก็คือประมาณไม่เกิน2 เดือน
ค่ะ
ก็จะเห็นทรงที่พอใช้ได้แล้วครับ
อ๋อโอเคเลย
เนาะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าตื่นเต้นพอสมควรนะคะแต่ไปเช็ค ความดันมาเรียบร้อยปกติมากๆเพราะนั้นก็
<laughs>
พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปเพรพกันก่อนใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับเนาะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้พิมพ์พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องผ่าตัดกันเลยค่ะ
โอเคนะครับ
เคียงของยาชาที่อาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะนะคะ เนื่องจากว่าเส้นเลือดมันหดตัวก็อาจจะมีบ้างที่คุณพิมพ์อาจจะรู้สึกใจสั่นหรือใจเต้นเร็วนะคะ ไม่ต้องตกใจอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะตอนนี้โอเค
ผิวดีดี
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องกังวลครับไม่มีอะไรมีอะไรผมจะบอกเนาะ เนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยวนะพอมัน เรียบ คลายตัวไหม
ว่า
สุดๆ
อ๋ออันนี้นี่เองที่บอกเมื่อกี้ว่าแล้ว
เนี่ยค่ะที่บอกแข็งมาก
แพง ไม่ได้ถูกเลย นี่ไงนะ เรียงหน้าไปทางขวานะ โอเค มาหน้าตรงครับ ดีครับ เนี่ยอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวพอยกบล็อกแล้วก็ทิ้งไปเลย มันจะเป็นของใหม่ทุกครั้ง ดีไหมเนี่ยหนูไปเขียนในบอร์ดได้เลย คนไม่เข้าใจหรอกแต่ว่า เราลองเขียนตรงนี้ วาดรูปแล้วนะ ไม่มีดั้งเลยจริงๆเลยนี่ แต่คนเมื่อเช้าไม่มีดั้งมากกว่า หนูลองแชมป์เพราะเมื่อเช้ามีแชมป์มาแล้วแล้วไม่มีเลยอ่ะ ร้องไห้เนี่ยน้ำตาไหลรวมกัน
อันนี้ก็เอา
อันนี้ยังมีเขื่อนต่ำๆทำบล็อก
ต้องถามว่ามีต่ำกว่านี้อีกเหรอคะคุณหมอ
มี เส้นนี้เป็นเส้นสมมุตินะครับ ไม่ต้องสร้างแลนด์มาร์กนะไม่เป็นไร ให้ถ่าย
เหงือกมันจิ้มง่ายกว่า
มันไม่ใช่เหงือกมันยิ่งนั่นเอาเป็นว่ามันไม่เจ็บ หนูทำปากนิ่งๆก็พอแล้วแหละ ทุกอย่างนิ่มนวลไม่ต้องห่วง
ยิ้มหน่อยเขาถ่ายวิดีโอ